สวัสดีครับผมเพชรชนะภูมิครับ
สวัสดีครับเจ๋งชลิพัฒน์ครับผม
สวัสดีครับน้องเต้นกรครับ สวัสดีครับผมเพิร์ธธนพลครับ
อยากบอกให้เธอเก็บไว้ก่อนจะฟ้าแววกันลา
ดำ ฟ้า
พูดสีข้างใน
ม่วง
เออ
เขียว แดง
ตัวอะไรวะ
ไม่ยอมไม่ยอมขาวขาวดิ นี่จะส้ม ได้อยู่น้ำเงินน้ำเงิน เป็นน้ำชมพู
อะไรอ่ะ
เน้นตอบไว สีเทา
ถูกหมดทั้งสิบข้อเลยนะคะ ฝากผลงานตัวเองได้เลยค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ MyCoach ตะลุมรักตะลุมบอลนะครับผมดูได้ที่วิวฝากผลงานของพวกเราทั้งทีมตะลุมพุกด้วยนะครับ
สรุปที่มึงจะมาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลเนี่ยก็เพราะผู้ชาย
ดูไกลๆยังรู้ detail เลยอะว่างานดี
ดีถึงกายหยาบกายทิพย์เลยแหละมึง พวกนายทุกคนไม่ได้รับการฝึกที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นฉันจะเข้ามาแก้ไขตรงนี้ ทั้งเรื่องทีมฟุตบอลแล้วก็เรื่องอาเกมเนี้ยฉันจะต้องชนะ
ดอนไม่ชอบใครไม่ชอบดันไปชอบแฟนอาตัวเองอีก